ผมยาวๆเลย
อุ้ย
จูออง
โอ้ยเห็นแล้วรถเล่นรถเล่น
อันนี้เปิดยังลูก
เปิดแล้วค่ะ ลิปสวยมาก แม่หนูชอบลิปอันนี้มากเลย สีสวยมากทาตัวเดียวก็สวย Morning สวัสดียามเช้าที่ไม่เช้าแล้วนะคะ <laughs> แบบใดสวัสดียามเช้าที่ไม่เช้า
วาว่ามาแล้วค่ะ เข้ามาดูกันนะคะ
เม็ดนั้น โอ้ยทำไมมันลงมาอย่างนี้
มันต้องใส่ข้างใต้ ไม่ข้างใต้
ต้องที่ยัดเลยไม่ลง อะไรยัดดี อันนี้นี่อันนี้เผื่อมันจะ เฮ้ย ทุกคนหนูโกรธแล้วนะนาดิ สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีวัน ศุกร์ อุ้ย ดูเป็นคนอายุเยอะลงสวัสดีวันศุกร์ <laughs> ขนาดแม่หนูยังไม่หวัดดีเลย ทุกคนเชื่อไหมแม่หนูไม่เคยเลยนะแบบ ส่งมาหวัดดีแบบ สวัสดีวันจันทร์วันอังคารนะ หนูพูดตลอดเลยละคืออะไรสวัสดีวันศุกร์ ไม่เป็นไร รู้แต่ค่ะแม่ สวัสดีทุกคนเออ ทุกคนเกือบหลับ แต่กลับมาได้ ผมมันสวย สวัสดีค่ะทุกคน อวยพร โอ้ยก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะสวัสดีวันศุกร์ อวยพร อย่าลืมพนมมือ ขอให้ประสบผลสำเร็จแล้วก็ แบบ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ สู้ๆเป็นกำลังใจให้ กลับบ้านแล้วครับใช่แล้ว ใช่แล้วจ้า โอ้ยทุกคน โทรศัพท์มัน หยุด หนูรู้แล้วต้องทำยังไง ต้อง แต่อันนี้จะติด เฮ้ยติดติดติด นี่ ติดสองอันก็น่าจะไม่หลุดออกจากกันโอเค สวัสดีนะคะ ตีลังกาเทพมากๆคือมีเซอร์ไพรส์ด้วยคือ ตอนแรก รู้ว่าได้เป็น center เพลง Heavy Rotation นะคะ หนูก็ดีใจมากเพราะแบบว่ามันจะได้มีแบบว่าโซโล่ไง หนูก็คิดไว้เลยว่าหนูจะตีลังกา ไม่ได้ผล ทุกคนทำไงดี Chicken banana Chicken banana ปล่อยมันไปอย่างที่เป็น แต่ด้านล่างไม่สวย สวัสดีทุกคนนะคะ หนูซื้อเข็มกลัดพี่มา ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการดูหนังผี ทำไม ทำไม พี่ไปเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตอนไหน สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เป็นยังไงบ้างหวังวันนี้ทุกคนจะแบบว่า เอ่อ ทุกคนจะสนุกไปกับโชว์ในวันนี้นะคะ ก็ตั้งหกเพลงเลย หนูก็เต้นไปก็เหมือนคนที่อาบน้ำสระผมมาเพราะเหงื่อแบบโชกมาก พี่ว่าคะหนูทำ ทำปลาจมน้ำ โอ้ my god ปลาอะไรเอ่ย ปลาอะไรนะปลาอะไร ปลาจะเข้หรือเปล่าไม่ใช่ ปลาอะไรคะลูก จมน้ำได้เลยเหรอ วันนี้ใส่เสื้อทางมาลายแล้ว คือบูบี้มาก ดูตอนที่พี่ว่าตีลังกาบนเวทีทุกคนเป็นลูกวาว่าเหรอคะ ใช่ มีตุ๊กตาหลังรถด้วย ใช่ค่ะทุกคน วันนี้เป็นยังไงคะทุกคน สวยไหม คือหนูอะแต่งหน้าใช่ไหมแล้วเหงื่อออกแบบหลุดหมดเลยเครื่องสำอางหลุดหมดเลย ก็เลยเช็ดหน้าเลย ปาท่องโก๋อันนั้น แล้วมันได้บอกว่าช่วยด้วยไหมคะ พี่จะรอดูตอนวันที่หนูขับรถแล้วมีใบขับขี่ได้นะ ว้าว ปลาไอหยังน่าฮักโอ้ยปลาบูทองค่ะทุกคน วันนี้ วันนี้ให้ทายว่าวันนี้วาว่ามา blocking ตอนมาซ้อมอะค่ะทุกคน กี่โมงเอ่ย คืออยากมาไลฟ์มากเลยตอนเช้าแต่ว่าไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวแบบจะรบกวนการนอนของทุกคน หนูก็เลยไม่ได้มาไลฟ์ตอนเช้าค่ะทุกคน แต่บางคนก็ตื่นแล้วแหละ เพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์ ไม่ใช่วัน ไม่ใช่วันหยุด วันนี้บางคนก็ตื่นเช้าเพราะต้องไปทำงานใช่ไหม อยากเห็นว่า ว่าหรอ ไว้เดี๋ยวโตก่อน เดี๋ยวรอเลย เพราะฉะนั้นถ้าอยากดูตอนวาว่าหล่อทุกคนต้องอยู่กับวาว่าไปนานๆอืมหนูจะจะได้ไม่ไม่ วันนี้ทำงานครับใช่ไหมทำงานก็ คงต้องตื่นเช้า ขอกำลังใจหน่อยครับพี่ว่าว่าหนูไม่ติดรุ่นหกงับ ไม่เป็นไรนะอยากจะแบบไม่ใช่ว่าไม่เป็นไรแต่แบบว่าอยากจะให้แบบไม่อยากยอมไม่ให้ไม่อยากให้ยอมแพ้นะคะเพราะว่าบางคนแบบว่าอาจจะแบบว่ายังอายุยังน้อยๆกันอยู่เลยยังมีอีกตั้งหลายปีที่แบบว่ามีโอกาสจะมาออดิชั่นแล้วก็อย่างน้อยว่าพี่ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับน้องๆที่มาออรุ่นหกแล้วก็ยังไม่ได้ติดนะคะถ้ารุ่นเจ็ดมาก็อย่าลืมมาออดิชั่นกันนะ ก็บอกได้เลยว่าไม่ต้องเสียใจได้นะคะแต่แบบว่า เสียใจแล้วก็ เรากลับมาพยายามกันต่อ ลองแบบว่าฝึกซ้อม หนูคิดว่าการที่เรามาออดิชั่นแล้วแบบใครมาถึงรอบที่ผ่านมาอาจจะได้แบบว่า ความคิดเห็นจาก ท่านคณะกรรมการไม่รู้ว่าคนไหนบ้างแต่ว่า ก็นำมาแก้ไขตรงนั้นนะคะ แล้วเราก็ จะกลับมาใหม่ อย่าเพิ่งท้อแท้อย่าเพิ่งท้อแท้นะ เพราะหนูจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนผู้ชายรับไหม ผู้ชายรับไหมถ้าพี่เนียนหนูว่าได้ ถ้าพี่แต่งเป็นผู้หญิงเนียนหนูว่าได้ ไปไหนมา มางานค่ะทุกคนมาอยู่เซนเวิลด์นะคะ เป็นกำลังใจในการทนความน่ารักของรุ่นหกทีครับ หนูเชื่อว่าพวกพี่ทำได้หนูพูดแค่นี้ รักได้ชอบได้แต่แค่อย่าลืมกันนะคะทุกคน ท้อแท้อยู่ที่จีนครับว้าย ไปทำอะไรไปเที่ยวหรอ ถ้าไปเที่ยวก็อย่าลืมเที่ยวเผื่อวาว่าด้วยนะคะ เจ็บกว่าการไม่ผ่านรอบแรก คือ โดนคำดูถูกจากยาย จริงๆนะคือแบบว่า หนูรู้สึกว่าแบบว่า อยู่กรุงเทพใช่ไหม
ใครนะ
ใช่ไหม
คำดูถูกจากใครนะคุณยาย
จากคุณยาย
เออบางที ผู้ใหญ่ อาจจะยังไม่เข้าใจ เพราะว่า ไอดอลเนี่ยมันเพิ่งเกิดมา
ใช
หลังจากที่ที่คุณยายอาจจะ
่
ไม่ค่อยได้รู้จักหรือไม่ค่อยได้สัมผัสนะลูก เพราะฉะนั้น เอ่อ อย่าถือโทษโกรธท่านเลย เพราะว่ามันเรากับเราคนละยุคคนละสมัยอะลูก นะคะ ก็ค่อยๆปรับ เดี๋ยววันหนึ่งถ้าเราเพียรพยายามให้คุณยายเห็น แล้วทำให้ประสบผลสำเร็จคุณยายเขาก็จะเข้าใจเองลูก
อืม
ใครโกรธเราเนี่ย ก็ ไม่เป็นไร แต่คนในครอบครัวลูก ก็เราก็ต้องเหมือน ถนอมกันไว้อะค่ะ นะ เข้าใจกันไว้ คุณยายเขาก็อาจจะห่วงหนูในในความเป็นผู้ใหญ่ เพราะเขายังไม่เข้าใจในในตัววง แต่ถ้าวันหนึ่งหนูพิสูจน์ให้เขาเห็น ทำออกมาให้เห็นว่าหนูทำได้ แล้วหนูพยายามในสิ่งที่ถูกต้อง เดี๋ยวคุณยายเขาก็จะ ค่อยๆ ค่อยๆรับ ได้เองนะคะ แม่ก็เป็นกำลังใจให้หนูนะ ก็มี
จาก
เมม เอ่อ หลายคนที่ เข้ามาแล้วอาจจะเจอปัญหาและอุปสรรคแบบนี้
ใช
เดี๋ยวมันก็ค่อยๆ
่
ทุกอย่างค่ะ ปัญหามันจะค่อยๆคลี่คลายไปเอง มันจะค่อยๆแก้ไปได้เอง สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจแม่กับพี่วาว่าเป็นกำลังใจให้นะลูก
ใช่ จากยายไม่เท่าไหร่โดนจากแม่นี่จุกเลย คือ หนูคิดว่าด้วยความที่แบบว่าอาจจะเป็น
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่แล้วอาจจะแบบว่า
ยังไม่ค่อยเข้าใจ
เดียวกันแบบว่า นั่นแหละอาจจะแบบว่า
ค่อยๆลูก ปีนี้
เราอาจจะไม่ได้โกหกอะไรใช่ไหมแต่ว่า คุณยายอาจจะยังไม่เข้าใจ
ปีนี้เราเรายังไม่พร้อม ปีหน้าลุยใหม่ค่ะลูก
ใช่
มีหลายคนที่เขาอาจจะโอกาสน้อยกว่าเราด้วยซ้ำนะคะ อาจจะแย่กว่าเราด้วยซ้ำ อาจจะมีปัญหาและอุปสรรคมากกว่าเราอีก เพราะฉะนั้นก็ อย่าย่อท้อลูก ถ้าใจเรามุ่งมั่นแล้วก็ทำเลยค่ะ ค่อยๆแก้มันไปทีละปมลูก ค่อยๆ สู้ๆ
เป็นกำลังใจให้มีอะไรมาปรึกษาได้ สวัสดีทุกคนนะคะ ว้าวตอนนี้สามทุ่ม ตอนนี้หนูกำลังจะไปขอบคุณพี่พีทค่ะขอบคุณค่ะ เอาจริงๆนะตอนนี้หนูไม่เห็นคุกกี้ของใครเลยเมื่อกี้พี่พีทปามาพอดี มันไม่ขึ้นอีกแล้วอ่ะ ตอนนี้หนูกำลังจะมาทานข้าวนะคะทุกคน หนูก็จะมาถามทุกคนว่าเมนูกลางคืนเราควรกินอะไรดีนะคะ ไม่ต้องห่วงนะพี่รักเพราะว่าที่สุดอยู่แล้วค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะขอบคุณมากเลย กินข้าวอะไรดีทุกคน คือจริงๆร้านเนี้ยกะเพราหนูบอกว่ากะเพราอร่อยมากใช่ไหมแต่ว่าเชื่อไหมว่าหนูอะ มากินร้านนี้บ่อยแล้วก็แต่ทุกครั้งส่วนใหญ่หนูกิน กะเพราทุกครั้งเลยค่ะกะเพราหมูสับทุกครั้ง หนูก็เลยอยากถามทุกคนว่าวันนี้หนูกินเมนูอะไรดี ข้าวต้มครับ สุกี้ ราเมง เอาอาหารตามสั่งนะคะทุกคนอาหารตามสั่ง ชาบูอะ ข้าวผัดต้มยำเอออันนี้น่าสนใจ ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ก็ไม่ง่วงจัง ขับจนแทบจะหลับ
ทงคัตสึ ทงคัตสึโอ้ยวันนี้มีทงคัตสึด้วยที่เป็นอาหาร แต่ว่าวันนี้หนูไม่ได้กินทงคัตสึหนูกินข้าวแซลมอน
เล่าเรื่องผีเร็ว
ข้าวผัดต้มยำ
แม่จะได้ตื่นตื่น
เล่าเรื่องผี
ง่วงมากเลยค่ะทุกคนง่วงแบบ ง่วงที่สุด
อย่าเพิ่งง่วงแม่ แม่ อย่าเพิ่งง่วงนะ แม่
บอกที่ว่าเวลาแม่ง่วงสุดๆง่วงจัดๆเป็นไงเวลาเราไปทำงานกันเนี่ย
คุณแม่ก็ ก็จอดข้างทางเนาะ
ไม่ใช่ข้างทางจอดปั๊ม
อ่าจอดพักมีตอนหนึ่งหนูจำได้เลยแบบ อยู่บนสะพาน เป็นทางด่วน
ไม่ใช่เขาไม่ได้เรียกทางด่วนลูกเขาเป็น
แล้ว อ๋อเหรอ
ที่พักทางด่วนต้องเรียกให้ถูก
ที่พัก อ๋อไม่ใช่หมายถึงว่าเส้นทางเราอะอยู่บนทางด่วน
อ่าเป็นทางด่วนซึ่งมันออกไม่ได้แต่มันจะมี
ใช่ ลงไม่ได้ไง
ที่พักของทางด่วนให้
ตอนนั้นก็เลยไปพักที่ทางพักของทางด่วน
ปลอดภัยค่ะ
ตอนนั้นก็เลยไปนอน
คือถ้ามันไม่ไหวจริงๆอ่ะแม่ว่าอย่าฝืนดีกว่าก็จอด
เขาบอกว่า ให้เปิดเพลงวันใหม่ฟัง
พักสักนิด โอเค
จะหายง่วง
อ้าวร้องมา
ฟ้าเด็กสาวฉันดาวอีกไม่นานแสงยามเช้าจะมา
นะ <laughs> ไม่นานแสงยัง
ปลุกความฝันคงในเวลา
ในเวลา
อนาคตจากนี้จะเริ่มใหม่ โว้โว้ มาเด็กสาวฉันดาว
มาดูโอคู่ใหม่
จะไม่มีคำว่าพ่ายแพ้เหมือนเก่า โยนความเศร้าไปจากตัวเราอย่ามันทิ้งออกไปสักที สุดแรงที่มี สุดแรงที่มี ไปเธอจงวิ่งไป
ตื่นค่ะ
ตื่นนะ ตื่นตื่นนะแม่ <laughs> เพลงใหม่ วันนี้
คือ แม่ก็ยังพอไหวถ้าไม่ไหวแม่ก็อาจจะจอด
อ่า
แต่วันนี้ก็ยังไหวอยู่
คุณแม่บอกตื่นแล้ว
ตื่นแล้วอันนี้ตื่นแล้วเจอวันใหม่เข้าไปตื่นเลยค่ะ
อุ้ยเมื่อกี้หนูตกใจมากหนูกลัวจะร้องเพี้ยนแต่ว่าด้วยความที่วันนี้เราร้องมาทั้งวันก็เลยเสียงมาละ
อืม
เสียงอยู่ใส คุณแม่หลับได้ค่ะเดี๋ยวว่าขับเองโอ้ย โอ้ตายแล้ว เนี่ยทางกลับเมื่อวานผ่านทางนี้
อืม
หนูก็เลยคิดว่าอาจจะมาเส้นนู้น ออกมาจากซอยไหนสักซอยหนึ่ง
กินอะไรนึกออกหรือยังสรุป
หนูกินนั่นสิทุกคนเมื่อกี้มีคนบอกว่า ก๋วยเตี๋ยวที่จริงหนูอยากกินก๋วยเตี๋ยวร้านตรงข้าม
ว่าไหม
ตรงข้ามร้านนั้นนะร้านกะเพรา
อ๋อ
แม่คิดว่าจะหมดหรือยังเพราะว่าชอบไปแล้วก็
อร่อยแล้วใช่ไหม
one two three four วันนี้หนูตื่นเต้นมาก หนูกลัวสร้างตำนาน หนูกลัวสร้างตำนาน แต่ว่าติดตรงที่ไมค์ไม่ค่อยดัง ทุกคนเชื่อไหมวันนี้หนูตะโกนมาก หนูบอก one two ทุกคนเชื่อหนูว่าทุกคนคงรู้ว่าหนูเป็นคนพูดเสียงดังมาก แล้ววันนี้หนูตะโกนมาก แต่หนูแบบ เสียงไม่มาเลย แล้วมีท่อนหนึ่ง หลายท่อนเลยไม่ใช่ท่อนหนึ่งหลายท่อนเลย อะไรรู้ไหมคะทุกคน Heavy rotation ท่อนสุดท้ายเลย แล้วคือแบบว่ามันต้องเป็นท่อนที่แบบว่าเสียงแบบว่าช้าๆ แล้วก็เบาๆ
อ่าอันนั้นน่ะแม่เห็นละ
อ่า หนูได้ยินตัวเองนิดนึงแต่ว่าทำไมเสียงไม่ออก
เหมือนคนกระซิบเลย
แล้วก็อีกอันหนึ่งค่ะทุกคน หนูร้องเดี่ยวเพลงลุมมาก เพลงลุมมากค่ะทุกคน ท่อนไหนรู้ไหม เอ่
อันนั้นแม่ก็เห็น
อ
แล้วก็ค่อย move ถอยหลังเข้าไปข้างหลัง
เดินคนเดียวไม่ชวนใครพูดคุยทำเฉยๆผ่านไปเลยไม่เคยพูดจาอันนี้ไม่เท่าไหร่ เมื่อเวลามันนานผ่านไปหนูก็ใจอย่างนั้น อันนี้เลยค่ะ แบบเหมือนแรปอะค่ะทุกคน เส้นแบ่งความแน่นความจริงและความฝันก็ให้ไปในพริบตา อันเนี้ยคือ ร้องคนเดียว แล้วคือไมค์ก็ไม่ออก แล้วตอนนั้นก็คือเหนื่อยมาก
เห็นละ
คือปกติแบบว่า
ยืนดูอยู่ข้างบนอ่ะจุดจุดเลย
ถ้าเราแบบว่า ถ้าไมค์มันดังใช่ไหมเราก็ร้องนิดเดียวมันจะออก เราจะไม่เหนื่อยมาก แต่ด้วยความที่อันเนี้ยเต้นก็เหนื่อยแล้วเป็นเพลงสุดท้ายด้วยนะ เป็นเพลงสุดท้ายเต้นเหนื่อยมาก ไมค์เบาอีกร้องเดียวอีกโอ๊ตตายเลย <laughs> หายใจทางไหนทางเหงือกค่ะพี่
ว่าว่ามีเหงื่อ
หนูเป็นปลาบูทอง
กินต้มเล้งไหมล่ะ
ตำมา
หรือจะเอาก๋วยเตี๋ยวนี้
แล้วไหน ไม่เอาต้มเล้งเคี้ยวยาก
เอานี่เหรอ นี่ไหม
เอาร้านนู่นอะ
อ่าโอเค นั่งคุยไปเถอะแม่เปิดรถไว้ให้ เพราะว่าอันนี้เขาหมดแล้วก็ปิดสตาร์ทรถได้
จริงๆมีข้าวหลายข้าวเลยนะ คุณแม่หายง่วงยัง เดี๋ยวคุณแม่กินข้าวก็ง่วงค่ะ <laughs> ง่วงหนักกว่าเดิมค่ะ
ง่วงหนักกว่าเดิมแต่ตอนนี้แม่ปวดทิ้งช่องมากเลย
นั่น นั่น
ทำไงดีอะ แถวนี้ไม่มีห้องน้ำซะด้วย
ไปขอเซเว่น จริงๆนะทุกคน น้องหนูอ่ะ น้องหนูใช่ไหม บอกว่า บอกว่าปวดฉี่ทีนี้ก็เลยบอกว่า เดี๋ยวไปขอเซเว่นเข้าดีกว่า ทีนี้หนูก็เลยบอกว่าเข้าได้ด้วยเหรอคะ เพราะว่าตอนเด็กๆหนูเคยปวดฉี่ใช่ไหมคะทุกคน แล้วหนูอ่ะ
ทิ้งช่อง
ปวดจิ้งจองนะคะ จิ้งจองนะ แล้วทีนี้หนูก็เลยไปขอคุณแม่ก็เลยบอกว่า ลองไปขอเซเว่นดูสิอ่าเผื่อเขาแบบจะให้เข้าหนูก็เลยไปขอว่าพี่คะหนูขอเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมคะซึ่งแบบหนูเคยทำแบบเนี้ยหลายรอบมากแต่ไม่เคยมีเซเว่นไหนอ่ะให้หนูเข้าห้องน้ำเลยสักเซเว่น สักเจ็ดขีดหนึ่งหนึ่ง
หลายหลุดหลายแล้ว
หลุดหลายเลยนั่นแหละหนูก็เลย ตอนเด็กๆหนูก็เลยคิดว่าเฮ้ยปกติเจ็ดขีดหนึ่งหนึ่งเขาไม่มีห้องน้ำหรอสงสารพี่พนักงานมากๆเลยอ่ะเขาต้องกั้นชิงช่องทั้งวันเลยเหรออะไรแบบนี้ตอนเด็กหนูคิดแบบนี้ค่ะทุกคน ปวด ตึ้งตึง ทุกคนมัน อุ๊ย มันมันไม่มันมัน อ้าวแล้วยังไงต่อก็ไม่ได้เข้าค่ะทุกคน ก็ไม่ได้เข้าเพราะว่าเขาไม่ให้เข้าค่ะตอนนี้
ไปนี่มันตีลังกา ดูได้ไหม เดี๋ยวท่อนตีก่อน เอารอท่อนตี อ่ะเตรียมแล้ว
กูคิดท่าเองเนี่ย นี่เป็นไงทุกคนปุปะนังปะแตก ตั้งจะเต้นแล้วสิ เฮ้ยดีน่าเนียนมาก ไม่ได้ไปอ่ะเสียดายอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาเขามีถ่ายมาให้ทุกคนดูได้นะคะ ว่าครับอาทิตย์หน้าวันเกิดพี่แล้วค่ะอุ้ย อย่างแรกเลยก็ Happy Birthday ล่วงหน้าขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะก็คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทำสิ่งใดก็ประสบผลสำเร็จนะคะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเลยที่สำคัญขอให้อยู่กับวาไปนานๆนะโดนใครตกก็ ไม่เป็นไรแต่อย่าลืมกันนะ <laughs> เสียดายไม่ได้ไปอยู่ระยองอุ้ยใครไปเที่ยวก็เที่ยวเผื่อผู้บ้านด้วยนะคะทุกคน นี่นี่ทุกคนนี่นี่อันนี้เลยหนูนึกขึ้นได้แล้ว คือวันเนี้ยมีเรื่องน้อยมากแบบน้อยมากๆเลยคือคืออะไรรู้ไหมคะทุกคน คืออยู่ดีๆไลน์เด้งออก เนี่ยเราจะมาถามทุกคนว่า คือที่จริงแล้วมันมีทางแก้ไขไหม คือไลน์หนูอะค่ะทุกคนมันมีสองเครื่องใช่ไหมทีนี้หนูอะมันก็มีสองไลน์ที่แบบว่ามันไม่ได้เชื่อมกันมันเป็นคนละไลน์ทีนี้ เครื่องที่เป็นหลักอะก็คือเครื่องที่หนูไลน์อยู่แต่เครื่องที่เด้งออกอะดีนะที่เป็นเครื่องนี้ก็คือเครื่องสีชมพูเป็นเครื่องที่หนูไปโรงเรียนหนูไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยได้ดูงานดูงานหลักจะเป็นเครื่องใหญ่เอาไว้ที่บ้านอันนี้จะเป็นแบบว่าไปโรงเรียนไม่ค่อยได้อะไรมาก ใช่ทีนี้ อยู่ดีๆ หนูก็หาไลน์เครื่องใหญ่อะหาไลน์เครื่องเล็ก แล้วหนูก็เฮ้ยไลน์หายไปไหน แล้วก็เห็นไลน์หนึ่งไม่มีสมาชิก หนูก็เลยตกใจ หนูก็เลยมาดูเครื่องนี้ สรุปอยู่ดีๆหนูเข้าใช่ไหมคะ มันก็เลยบอกว่าคุณออกจากระบบแล้ว ทั้งๆที่หนูอะยังไม่ได้กดออกเลย
รูปนี้สวยอะ
สวยไหมคะ
สวยไม่ชอบ
หนูอะยังไม่ได้กดออกจากระบบเลย แต่ว่ามันอะกดออกให้ ที่นี่หนูก็เลยแบบกดกลับคืน มันก็เลยบอกว่า คุณออกจากระบบแล้วอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย แล้วทีนี้มันก็มีอีกอันหนึ่งคือลบ มันก็เลยบอกว่าคุณต้องลบเท่านั้น อะไรแบบนี้ หนูก็เลยน้อยมาก แล้วคือลบคืออะไรรู้ไหมคะ ลบแล้วข้อมูลในนั้นอะหายไปทั้งหมดเลยค่ะ หายแบบหายไปทั้งหมดเลยค่ะ
แม่งีบแป๊บหนึ่งนะ
ได้เลย กูดไนท์นะแม่ บอกฝันดีแม่ก่อนนะ ไหนนะ อยู่ไหนนะ เราอาก็รักกำลังจะเต้นแล้วสิ อืม แบบนี้ค่ะทุกคน แล้วทีนี้หนูกดเข้าสู่ระบบอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
หนูมีแอร์นะลูกหนาว
มันก็มีแต่กดคำว่ายกเลิก มันบอกว่าคุณออกจากระบบแล้วอย่างง้นอย่างนี้ ก็เลยต้องกดลบสถานเดียว พอกดลบเสร็จปุ๊บ มันก็เลยบอกว่าถ้าคุณลบเนี่ย ข้อความในเนี้ยจะหายไปหมดเลย อะไรแบบนี้ เฮ้ย น้อยมาก แบบคิดดูถ้าเกิดกับเครื่องนี้หนูจะน้อยที่สุดในโลก น้อยที่สุดในโลกเลย อืม มันเด้งออก แล้วก็ไม่ทราบสาเหตุกลายเป็นหนูต้องสร้างบัญชีใหม่ แล้วล่าสุดหนูอ่ะพยายามจะกลับคืนใช่ไหมคะทุกคนแบบว่า กดลงแบบว่าไม่ได้สมัครแต่ว่าเข้าสู่ระบบใช่ไหม ก็คือเหมือนแบบเรามีบัญชีอยู่แล้ว แล้วก็เข้าใช่ไหม พอกดเข้าไปแล้วหนูก็เลยแบบมีหลายวิธี หนูก็เลยกดเข้าเบอร์โทร หนูกดเข้าเบอร์โทรนี้ใช่ไหม สรุปมันไปขึ้นแบบไลน์ของคนอื่นก็เลยถามว่าใช่คุณหรือไม่ ไม่รับแล้วลองใหม่ ตาเด็กสาวฉันเดา อีกไม่นานแสงยามเช้าจะมา
อืม
แม่อื้อแล้วทุกคน น้อยมาก แล้วหนูลบไปแล้ว แล้วหนูก็เลยไปดูใน TikTok ว่าแบบทำยังไงดี เสร็จแล้วหนูก็เลยดูในใน TikTok เสร็จแล้วก็เขาก็บอกว่าหลายคนมาพิมพ์เลยนะ เป็นแบบนี้เหมือนกัน เป็นแบบนี้เหมือน ซึ่งในข้อความไม่มีใครบอกเลยนะว่า เฮ้ย จะหาหาวิธีแก้ออกแล้วนะ ทำอย่างนี้นะอย่างนี้นะ ไม่มีเลยค่ะ มีแต่คนบอกว่าลบต้องลบทิ้งเท่านั้น หนูก็เลยสร้างไลน์ใหม่เรียบร้อยแล้ว เพื่อนหายหมดทุกอย่างหายหมดเลย หายหมดเลย วันนี้ขนตาปึ้งมาก ขนตานี้ไม่ค่อยปึ้งเพราะว่า หนูซับซับ ซับเหงื่อแล้วก็มันก็เลยหักหักหน่อย พอพี่มีโทรศัพท์สาม แท็บเล็ตหนึ่งแต่มีไลน์จริงๆแค่สองมีการผูกมัดใช่ไหมล่ะ ทนหนูผูกไม่ได้ มีมีกาวด้วยกาวติดขนตา หนูทำอะไรไม่ได้หนูก็เลยลบ แต่ยังดีที่ไม่ใช่เครื่องหลัก หมุนหมุนวนไปวนนักในหัวจนฉันตื่นมา ให้วี โร ฉัน ทุกคนมึนหัว มึนหัวแล้วใช่ วันนี้หนูตื่นหกโมงครึ่ง วันนี้ตื่นหกโมงครึ่งค่ะทุกคน คือเมื่อคืนหนูนอนไม่หลับใช่ไหมแล้วหนูก็เลย เมื่อคืนหนูนอนกี่โมงให้ทาย ให้ทุกคนทายนะคะว่าเมื่อคืนหนูนอนกี่โมงแล้วหนูก็ตื่นหกโมงครึ่งเพราะว่าต้องไปซ้อมที่นู่น แล้วหนูก็กลับมาแล้วก็ได้นอนต่ออีกหนึ่งชั่วโมง แต่หนูเป็นประเภทที่แบบว่าเวลาหนูตื่นใช่ไหมคะทุกคนหนูจะนอนไม่หลับค่ะก็คือเหมือนแบบว่าพอตาสว่างเสร็จแล้วใช่ไหมเป็นเป็นคนนอนหลับยาก ตื่นแล้วแบบหลับยากก็เลยแบบไม่ค่อยชอบแบบ ตื่นแล้วค่อยเดี๋ยวมานอน ให้ทุกคนทายว่าเมื่อคืนหนูนอนกี่โมงทุกคนดิ้นแล้วทุกคนจะแบบ ตกใจ ตีหนึ่งไม่ใช่ ตีสอง ไม่ใช่ เขานอนไม่หลับอะทุกคนแบบนอนอยู่บนเตียงนี่แหละแล้วนอนไม่หลับ ถ้าใช้เบอร์โทรโทรสมัครไลน์อย่างเดียวใช่ไหมน่าจะใช้ ตีสามเกือบแล้ว เช้าไม่ใช่ ต้องไปต้องไปก่อนไหมเนี่ยเผื่อเดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหมดแล้ว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ลุกไปสั่งสิไป
หนูไปสั่ง
ไป
โอเคทุกคนหนูไปแล้วนะเดี๋ยวหนูไปกินข้าวก่อนนะหนูหิวข้าวมันเลยหนูปวดหัว สรุปคือหนูนอนตีสามครึ่ง นี่ บ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะคะหนู ดูได้ไม่หมดแต่ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากเลยมัว ก่อนไปเดี๋ยวติดกิฟให้ทุกคนดู กิฟอยู่ไหน กิฟนี่ <laughs> กิฟ กิฟขยี้ใจกิฟที่ใส่แล้วแซ่บที่สุดในโลก กิฟที่ใส่แล้วแซ่บ บาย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  บายบาย good night ฝันดี good night ใครที่ไม่ได้กินข้าวก็อย่าลืมไปกินข้าวเดินทางปลอดภัยนะคะทุกคน ใครไปเที่ยวก็อย่าลืมเที่ยวเผื่อมาได้นะ